หลักกิโลทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้
หลักกิโลประจำบ้านเลขที่เป็นเลขที่วัดค่ะ
เล็กที่วัดเลย
ค่ะ
โอ้วันนั้นครูบีมาที่นี่
ค่ะ มาทำบุญที่นี่ประจำบ้านอยู่ใกล้วัดนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เหลือเชื่อเลย
ที่ที่ที่ชี้วันนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชี้เลขใช่ไหมเนี่ยนี่
เออที่ชี้เลขวันนั้นว่าเลข
เจ๊ชื่ออะไรนะนี่เลยนะครับ
เลขที่ห้าสิบแปดค่ะ
ครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาตามดูถูกทั้งอำเภอนะครับหลักกิโลนะครับหลักกิโลอยู่อำเภอลำดวนนะครับ นี่นะครับเรามาดูว่าถูกบนล่างเลยทุกคนนะครับเราต้องมาตามที่นี่นะครับเป็นหลักกิโลที่ใหญ่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เห็นว่างวดที่แล้วถูกทั้งอำเภอเลยบ่ครับ
ค่ะ
ทุกอำเภอเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหห้าแปดแปดห้าไม่ต้องกลับเลยตัวนี้
ค่ะ
ห้าแปดไม่ต้องกลับ
ค่ะ
เจ็ดสองด้วยบ่
ค่ะ เจ็ดสองสองเจ็ดค่ะ
เจ็ดสองสองเจ็ดกับแปดห้า
ค่ะ
โอ้ นี่เป็นหลักอะไรหลักกิโลทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้
หลักกิโลประจำบ้านเลขที่เป็นเลขที่วัดค่ะ
เล็กที่วัดเลย
ค่ะ
โอ้วันนั้นครูบีมาที่นี่
ค่ะ มาทำบุญที่นี่ประจำบ้านอยู่ใกล้วัดนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เหลือเชื่อเลย
ที่ที่ที่ชี้วันนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชี้เลขใช่ไหมเนี่ยนี่
เออที่ชี้เลขวันนั้นว่าเลข
เจ๊ชื่ออะไรนะนี่เลยนะครับ
เลขที่ห้าสิบแปดค่ะ
ห้าสิบแปด
ห้าแปด
ค่ะ
แล้วเจ็ดสองได้มายังไงถึงได้เจ็ด
เจ็ดสองคือที่ผูกแขนกับ พระพุทธรูปหลวงพ่อปากแดงอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
หลวงพ่อปากแดง
ค่ะ
ก็ได้เจ็ดสอง
ค่ะ พระพุทธรูปไม้ประจำวัด คู่บุญบารมีมากับวัดเลยค่ะ หลวงพ่อหลายรุ่นไม่ไม่ทราบว่ารุ่นไหนที่ท่านสร้างน่าจะเป็น
หลวงพ่อสมหลวงพ่อ
องค์แรกหลวงพ่อองค์แรก
ก่อนหลวงพ่อสมพงษ์เนาะ
ค่ะก่อนค่ะ
อ๋อนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้คือไอ้แปดห้านี่คือหมายความยังไง
เป็น บ้านเลขที่ประจำวัด
อ๋ออ๋อบ้านเลขที่ประจำวัด
ค่ะ ค่ะ เลขที่วัดนะคะ
บ้านเลขที่ของวัด
เลขที่วัด
อืม
ค่ะ
เลยเขียนห้าแปดใช่ไหม
ค่ะ เลขที่ห้าแปดค่ะ
อืม
กมห้าแปดเลยห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
วัดทักษิณวารีสริสุขครับ
แล้วมาช่วง ช่วง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงจังหวะ
ค่ะ
อืม
ได้ก็เลยมา
ค่ะ
ตรงๆเลยวันนั้นครูบีมาแล้วให้ชี้มาดูหลักกิโลนี่บอกครับ
ค่ะ
แกเข้า
ครูบีบอกแน่เลย ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภ
ช่วง
เลขนี้เลยค่ะ
เลขนี้เลย
ค่ะ เลขนี้เลย
ช่วงกลางคืนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืมวันนั้นช่วงกลาง
คนก็ถูกทั้งอำเภอเลยตอนนี้
ค่ะ คนถูกทั้งอำเภอแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงที่มาทำบุญวันนั้น แล้วก็
อืม
ที่บอกต่อๆกันนะคะ
ไม่ถูกแต่ต้นมะขาม
อืม
โชคดียิ้มกันทั่วหน้าเลยค่ะ
ได้เอ่อได้กันทั่วหน้าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะวันนั้นผม
เพราะว่าไม่ถูกแต่ต้นมะขามไม่ถูกแต่เสาหัวบ่
ค่ะ
อ่าเพราะวันนั้นผมมาไลฟ์สดอยู่นี่ครับวัน
ค่
ครับ
กลางคืน
ะ
อืมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยอมรับ ครับผม
ครับ มีมีฟันไหมเห็นมีฟันไหมไหม
ค่ะ
มีฟันบ้างไหมครับงวดนี้
อ่า งวดนี้ยังไม่ฝันเลยค่ะ
ยังไม่ฟันเลย
อืม
อ่าแต่อยากฝากเก้าหกห้าค่ะ
เก้าหกห้า
โอ้เก้าหกห้า
ได้ไหมไงเก้าหกห้าครับ
ค่ะ เก้าหกห้าคือบวงสรวงประจำปีปู่สำโรงอะค่ะ
อ๋อปู่สำโรง
คือปู่สำโรงอยู่อยู่ข้างหลังวัดทักษิณนี่แหละค่ะ
ปูสำ ไปดูได้ไหมแป๊บหนึ่งได้ไหม
โอ้
อยากไปดูเหมือนกันนะ
อ๋อขึ้นไปชมก็ได้ค่ะไปกราบท่าน
ปูสำโรง
อยู่อยู่ข้างบนสระเนี่ยค่ะสระเตียวค่ะ
โอ
สระ
้
อ๋อขบวนสะเดียว
ประจำประจำบัตรบ้านของเราอะ
อืม
ได้เลขอะไรนะเก้า
เก้าหกห้าค่ะเป็น
เก้าหกห้า
ห้าครับ
เป็นเลขท้ายที่ที่เราทำบุญแล้วก็ได้เลขมา
โอ้เป็นเลขเก้าหกห้าเนาะครับ
อืมครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะลองเสียงดูเผื่อจะโชคดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรเนาะ
ค่ะชื่อจำนงสะอาดคำค่ะ
แม่จำนงนะครับ
ค่ะร้านร้านขนมจีนแม่นงลำดวนนะ
แม่จำนง อืมขนม
โอ้ร้าน
คะ
ร้าน
ขนมจีนแม่
ค่ะ
ขนมจีนติดกับ
นงลำดวน
ค่ะ
วัดเลยครับ
ติดอยู่อยู่หลังวัด
ใครอยาก
อยู่หลังวัด
เนี่ยค่ะ
ใครอยากได้ขนมจีนอร่อยก็มาได้ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่มีเลขหวยก็ขอแม่ได้นะครับ
มาเลย ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะ
แม่ขนม ยินดีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
งวดแล้วได้ทุนไปโตนะครับแปดห้ากับเจ็ดสองเต็มเต็มขอบคุณแม่มากครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครใครก็รู้จักครับอย่าง
สาธุสาธุ
หลวงหลวงพ่อสมพงษ์ก็คนก็รู้จักครับ
ครับเป็นโอ้คนลุกเลยเจอหลวงพ่อสมพงษ์คนลึกเพราะว่าแอดเองก็เคยอยู่กับท่านนะครับเคยเป็น
อืม
เคยบวชสมัยเจอท่านพอดีนะครับหลวงพ่อสมพงษ์หลวงพ่อ
เจ้าอาวาสอดีตครับ หลวงพ่อรอด หลวงพ่อหลอดบ่
หลวงพ่อรอดผ่านครับ
อืมหลวงพ่อหลอด
ใครเห็นคลิปนี้สาธุด้วยนะครับนี่ประจำเกจิอาจารย์
อืม มาก็สาธุสา
ลำดวนนะครับสาธุสาธุ เห็นได้ครับตัวเลขเต็มๆเลยทุกคนนะครับ
อืม
เก้าหกห้าเด้ออย่าลืมนะครับตัวเลขนะครับ
เก้าหกห้า แม่บอกมาเก้าสินวารีสริสุขครับนี่คือบ้านเลขดีห้าแปดหมู่สองบ้านลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
หมู่สองโอ้ ที่ยังไม่ออกก็คือ ห้าแปดสองนะครับอ่าทุกคนนะครับเป็นเลขที่นะครับอ่าลองดูกัน
อืม ไม่แน่อาจจะมาห้าแปดสองก็ได้ครับ
อาจจะมาก็ได้นะครับตัวนี้หรืออาจจะ ห้าสองแปดสองอะไรจับคู่กันออกไปแล้วด้านนู้นหรือด้านนี้นะครับทุกคน
อืม อ่ะเดี๋ยวเหลือด้านนี้จะน่าจะเป็นพระ
โอ้ทำเดี๋ยวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ภาพ เหมือนมากนะทุกคนครับ สาธุสาธุ
ใครที่ยังไม่เคยเห็นหลวงปู่วางครับนั่นอยู่ข้างบนครับ
หลวงปู่วางมั้งครับเนี่ยอ๋อ
หลวงปู่วาง นั่นนี่ที่ศิษย์หลวงปู่เจียมครับ นี่ศิษย์เอกหลวงปู่เจียม หลวงปู่วางเป็นไอ้หลวงปู่เจียมเป็นศิษย์เอกหลวงปู่วาง หลวงปู่เจียม
ครับประวัติเราก็ไม่รู้ขออภัยด้วยนะผิดพลาดขออภัยด้วยครับจำไม่ได้
อืมอ่าหลวง หลวงหลวงปู่วางเนี่ย
เฮงๆปังๆเด้อทุกคนนะครับ ก็ขอให้บุญรักษาบารมีเกิดทุกคนทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับสำหรับตัวเลขแปดห้าถูกทั้งอำเภอนะครับเดี๋ยวจะตามให้อีกงวดนี้นะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนอะไรยังไงพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับพิมพ์คำว่ารอสำหรับเลข เดี๋ยวพิมพ์คำว่ารอไว้ทุกคนพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับทุกคน พิมพ์คำว่ารอไว้ถูกทั้งอำเภอนะครับ ครับก็ถือว่าถูกทั้งบนทั้งล่างครับมีเจ็ดสองนะครับวันนั้นมาเข้าทรงนะครับ ก็ปู่เจ้าสากเตานะครับเป็นคนมาเข้าผ่านร่างแล้วมาชี้บอกว่าเลขอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่ห้าแปดที่นี่นะครับชี้ให้คนมาร่วมงานถูกทั้งหมดเลยนะครับชี้ว่าเลขอยู่นี่ใหญ่มากนะครับทุกคนแปดห้าห้าแปดเนี่ย ใหญ่มากแล้วก็บอกว่าเจ็ดสองด้วยนะครับทุกคนถูกทั้งบนทั้งล่างอยู่ที่มาที่ไปก็คือมาถูกที่นี่บนล่างเลย ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงปังปังกับตัวเลขนี้เด้อทุกคน นะอยู่วัดทักษิณวารีสิริสุขนะครับอยู่อำเภอลำดวนนะครับใครผ่านไปผ่านมาขาผ่านอำเภอลำดวนก็แวะมาดู หลักกิโลมาไหว้หลวงปู่มาไหว้ เกจิอาจารย์ที่เคยเป็นเจ้าวาดที่นี่ได้นะครับทุกคน นะครับก็เป็นสาธุเอสเคยมาแต่ก่อนสมัยบวชก็เคยมาที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านด้วยนะครับ หลวงพ่อสมพงษ์นะครับท่านเป็นคณะอำเภออำเภอลำดวนนะครับ แต่ก่อนสมัยท่านจะใช้วอนะครับคือเป็น ท่านจะเป็นเครือข่ายธรรมธรรมจักรนะครับวิทยุสื่อสารที่แต่ก่อนสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์นะครับ ท่านก็จะใช้วิทยุสื่อสารในการสื่อสารให้พระทรงมีการใช้วิทยุสื่อสารนะครับ ที่นี่จะเป็นแม่ค่ายนะครับแม่ค่ายใหญ่ที่ตั้งวิทยุสื่อสารอยู่ สี่อำเภอสี่จังหวัดด้วยกันก็มีน่าจะเป็นอุบลศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ แม่ค่ายจะตั้งอยู่ที่นี่นะครับที่อำเภอสังขะนะครับลง ธรรมจักรสังขะหนึ่งนะครับก็อยู่ที่นี่นะทุกคนนะครับ เอ็ดก็เคยใช้อยู่เหมือนกันสมัยก่อนวิทยุสื่อสารท่านเป็นคนที่ริเริ่มในการคณะสงฆ์ใช้วิทยุสื่อสารนะครับคือหลวงพ่อสมพงษ์นะครับท่านอยู่ที่อำเภอลำดวนนี่แหละครับทุกคน หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับเสียงของท่านนะครับถ้าเป็นพระสงฆ์จะรู้จักท่านดีนะครับ ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงมากนะครับ หลวงพ่อสมพงษ์นะครับ ท่านได้มรณภาพไปก็หลายปีอยู่ทุกคนนะครับ ก็คอย เฮงๆปังๆทุกคนเด้อแต่ใครมาก็มาไหว้ได้นะครับ นะครับ วัดทักษิณวารีสริสุขนะครับอยู่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับตัวเลขก็บนล่างเลยงวดแรกนะครับเอสตามให้แล้วนะครับงวดแรก นะครับตามให้เสียดายเอสไม่ได้มาตอนพิธีเข้าทรงนะครับที่วัด พิธีเข้าทรงก็มี ครูบีนะครับมาเข้าทรงก็เข้าเต็มๆนะครับบนล่างเลยนะครับ สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับแปดห้าแปดนะครับเต็มๆนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงครับภายในวัด ก็ร่มรื่นดีเหมือนกันนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ
เข้าทรงเข้าทรงก็เขาบอกเลขนี้ด้วยเนาะ
อืม
ค่ะ
อาจารย์บีไปชี้บอก
ประจวบเหมาะกับ ประจวบเหมาะกับหลักกิโลก็เลขที่ก็เลขนี้เนาะ
งานสงกรานต์เก่า
ค่ะ
ครับมันก็เลย
แสดงว่า
คนที่มาทำบุญก็เอาเลขตัวนี้ไป
เสียงโชค
ครับ ไปโชคกัน
อ๋อมาทำบุญสงกรานต์ก็ได้เลขนี้อีก
ครับ
ได้ทั้งอำเภอแหละถูกทั้งอำเภอใช่ไหม
ครับ พอดีวันนั้น พูดไปเนาะ พวก ชาวบ้านมาช่วยจัดงานช่วยจัดบริบทเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ก็ได้ธูปมา
ค่ะ
ก็จุดเสียงดวงเข้าไปก็เลขเหมือนกัน
เลข
อืม
ห้าแปดเหมือนกัน
เหมือนกันอีก
ห้าแปด
มันตรงกับบ้านเลขที่อีก
ตรงกันเป๊ะเลยก็เลยได้ในประมาณนะครับ
ตรงกันเป๊ะเลย
น่าจะบารมีของหลวงพ่อ
ค่ะ
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ให้
อืม
เพื่อให้ได้มีเจ้าศรัทธามาช่วยบูรณะวัดปฏิสังขรณ์วัดต่อต่อไปครับ
ค่ะ
ก็ ก็คงจะหาแนวทางอยู่เนาะ
ค่ะ
ผมก็ผมก็จะเอาเลขเดิมไปเลย <laughs> กลับไปกลับมา
เลขเดิมเนาะกลับไปกลับมา
ครับครับ
ตัวไหนครับเลขเดิม
กิโลเนี่ยกลับมาเลย
อืมครับ
อาจจะมาอันนี้มันออกล่างเนาะ
ค่ะ
มันอาจจะมาออกบนก็ได้ก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันมีขึ้นมีลงเนาะ
นอตอนนี้มันไม่แน่นอน
อะไรเลขสองนี่คืออะไรนะเมื่อกี้
ท่าน หมู่ที่สอง
หมู่
หมู่
หมู่ที่สอง
หมู่สอง
ครับ
เขตบริเวณวัด
เลขที่วัดคือห้าแปด
ห้าแปดครับ
หมู่สอง
สองห้าแปดไม่แน่นะ
อืม
สามตัว
ครับ
ค่ะ
สองห้าแปด
สอง
สวยนะ
อ่ะเป็นแนวทางทุกคน
เป็นแนวทางไป
เป็นแนวทางครับก็ตามให้ทุกงวด
ก็
ยอมรับว่าถูกบนล่างเลยนะครับ
ครูบีก็บอกอีกหกหนึ่งเลขหนึ่งเนาะจะมีหกเลข หกหก เลขหกเลยคือก็ต้องเอาตัวนั้นเป็นแนวทางเพื่อไปตามนั้นอีกเนาะ
ครับ
ตอนนั้นก็บอก
บอกหกหก
สองเลขหกหกด้วย
หกหกด้วย
อ๋อหก
ครับ
แต่ยังไม่ออก
หกด้วย
แต่ยังไม่ออกครับ
ไม่แน่เหมือนกันครับท่านผู้ชม
หกหกยังไม่ออกนะครับอ่ะ ถ้าเลขเบิ้ลมาก็หกหกลองดูเนาะ
เลขหกตัวมีสองหกหกสอง
ครับ
สองหกหก
สองเจ็ด
ครับ
ที่ออก
อื
ครับ
ม เป็นแนวทางเนาะครับผม
ครับครับ
นะเราก็ตามไปเรื่อยๆนะครับที่นี่อยู่อำเภอลำดวนนะครับ
อย่าไปเรื่อยนะครับ ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาก็มา
มา
ทำบุญแล้วมาไหว้ได้มาสักการะได้
สักการะ มาหลวงหลวงปู่วางรูปเหมือนหลวงปู่วาง
อืมมาสักการะเพื่อ
รูปเหมือน
หลวงพ่อสมพงษ์
รูปหลวงพ่อสมพงษ์หลวงพ่อหลอด
ทั้ง
ท่านอยู่ข้างบนนี่บ่
พ่อ ข้างบนนะครับไป
ไปไหว้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไปไหว้ท่านนิดนึงครับ
ครับครับ
นะเรามีโอกาสได้มาไหว้เกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับ ทุกคน นี่บอกครับอยู่ในศาลานี่เลยบอก
ครับ
อ๋อ หลวงปู่จาวาดรุ่นแรกคืออะไรครับหลวงปู่ไหนครับรุ่นแรก
ที่ผมทราบทราบมาที่ผมเกิดทันคือหลวงปู่วาง
หลวงปู่วางแล้วก็
ปู่วางจะเป็นรุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่
เจ้าอาวาสรูปแรกชื่อหลวงพ่อเถร ไม่ไม่ทราบฉันมา
อ๋อ
ตามประวัตินะ
ตามประวัติเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมีโอกาสได้มาไหว้ด้วยอ่ะสาธุสาธุ ขออย่าถ่ายภาพนิดนึงเด้อหลวงปู่เด้อ
รูปเหมือนข้างบนก็ตรงกลางก็หลวงปู่วาง ครับ
ขวา ขวามือของใครครับ
ขวามือก็หลวงพ่อสมพงษ์
ขวามือหลวงพ่อสมพงษ์
อ่า เป็นเจ้าวาดรุ่นที่รองมาจากหลวงปู่วาง
อ๋อ
ครับ
ท่านเป็นอำเภอ และ
หลังจากนั้นก็เป็น อ่า
หลวงพ่อหลอดมานะผม
หลวงพ่อหลอน
ครับหลวงพ่อหลอด ซึ่งเป็นพระท่านเกจิมาก่อน ท่าน บวชที่นี่อยู่ที่นี่ จนมรณภาพ
หลวงพ่อ
ส่วนส่วนตรงกลางก็เป็นหลวงพ่อวุฒิหรือหลวงพ่อ
โควิด
โกวิทอภินันท์
เดี๋ยวหลวงพ่อสมพงษ์ท่านมรณภาพตอนปีไหนนะครับจำได้ไหมครับ
เจ็ด ผมจำไม่ได้เลยนะ กับประมาณ เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วมั้ง
ครับ
ครับ
สาธุสาธุเฮงปังกับตัวเลขเนี่ย